โอ้นี่ทุกคนมีตะกรุดดอกใหญ่ด้วยนะแล้วก็มี ไม้เท้า มีประคตเอว น่าจะเป็นของ หลวงพ่อเสือดำหรือเปล่านะครับ นี่ น่าจะใช่นะ มีไม้เท้าแล้วก็มีกาน้ำ มีตะกรุดดอกเบ้อเร่อเลยนะครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดศรีนวลธรรมวิมลนะครับ อยู่ที่ หนองแขมนะครับเขตหนองแขมกรุงเทพนะครับ ผมก็นั่งรถเมล์สาย 80 นะครับจากบางหว้านะครับจนสุดสายนะครับ แต่ที่นี่ก็มี รถสองแถวนะครับถ้าเพื่อนๆจะมา วัดศรีนวลนะครับ นี่ครับขอเชิญ พุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับณวัดศรีนวลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัดศรีนวลในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็น วัดหลวงพ่อทวีศักดิ์ หรือว่าหลวงพ่อเสือดำนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุติณธโรหลวงพ่อเสือดำนะครับ นี่ก็มี รูปเหมือนท่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจีวร มี บาตรของท่านนะครับ นี่ครับภายในศาลานะครับ เดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคล ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ไม่รู้เหลือรุ่นไหนบ้างนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะ599ชุดนี้นี่ ชุดนี้999แล้วก็599นะครับ เป็นพระสมเด็จนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นพระผงนะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเสือดำนะ299นี่ก็399อันนี้500นะ นี่ ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ ผมว่าน่าจะสร้างใหม่นะ เดี๋ยวไปดูวัตถุมงคล ของ หลวงพ่อเสือดำรุ่นเก่าๆนี่เป็นตะกรุดน่าจะใช่ ว่าตอนนั้นท่านดังเรื่องตะกรุดนะ นี่ก็เป็นยันค้าขาย ของหลวงพ่อเสือดำนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมาอย่างเงี้ยแล้วก็สมเด็จนะ นี่ แต่ผมว่าตะกรุดน่าจะเป็นของหลวงพ่ออยู่นะ นี่เป็นเหรียญนะแต่ไม่ได้แจ้งราคาเท่าไหร่นะตะกรุดก็มีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนั้นน่าจะสร้างใหม่นะครับ แต่สมัยนั้นที่หลวงพ่อ มีชื่อเสียงน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ตะกรุดนะครับตะกรุดนี่เป็นตะกรุด นี่เหรียญนี้ก็สวยนะ เหรียญนี้ก็น่าจะใช่นะเพื่อนๆแต่เขาไม่แจ้งราคาไว้นะ นี่เหรียญมีตะกรุด นี่ก็คือวัตถุมงคลที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่วัดศรีนวล วัดหลวงพ่อเสือดำนะครับ ก็ มีท้าวเวสสุวรรณทั้งแบบตั้งบูชานะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ไม่มี อย่างอื่นแล้วนะครับนี่ มีพวก เหรียญรุ่นเก่าๆก็ตะกรุด นี่ ที่มีอยู่นะในปัจจุบัน มีเหรียญเหมือนกันมีเหรียญ โอ้ นี่ก็เป็นไม้เท้า แล้วก็สายประคตแล้วก็มี นี่เป็นตะกรุด ดอกใหญ่เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้ทางวัดศรีนวลก็กำลังจะทำศาลาการประเรียนนะครับ แทนหลังนี้นะครับ เพราะว่าหลังนี้ก็เก่าและก็ชำรุดทรุดโทรมแล้วนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็จะสร้างศาลาการประเรียนใหม่นะครับ ถ้า เพื่อนๆ FC อยากมาร่วมบุญก็ได้นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ทางวัดกำลังจะสร้างนะครับ ว่านี้เป็นศาลาไม้นะครับ ก็ ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะเดินทางมา ที่วัดศรีนวลก็มากันได้นะครับ นั่งรถเมล์สาย 80 สุดสายนะครับ จากแถวบางแคนะครับ แถวบางหว่านะครับ สุดสายก็มาถึงได้นะครับ เราก็จะไม่พูดถึงนะครับ ประเด็นที่ว่า หลวงพ่อเป็นเสือดำตัวจริงตัวปลอมอันนี้เราไม่พูดถึงแล้วนะครับ อยู่ที่ศรัทธาของเรานะครับ เพราะว่า หลวงพ่อท่านก็ได้สร้างโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ ความเจริญภายในวัดนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ วัดหลวงพ่อนะครับ ได้มากราบรูปเหมือนท่านนะครับ ก็ดีใจนะครับ ทางวัดก็กำลังจะ ก่อสร้าง หลายอย่างนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็เป็น ไอ้ไข่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ